เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่ในช่องกอล์ฟมินิ X2 นั่นเองอันนี้อยู่กันในเกม Haunted Dorm เป็นเวอร์ชันที่เงินไม่จำกัดอีกแล้วนั่นเองนะครับสามารถซื้อได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับสามารถซื้อตัวละครได้อะไรประมาณนี้นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะเปิดมาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม สามารถซื้อไอเทมได้นะครับตรงนี้ สามารถซื้อไอเทมได้ไม่จำกัดเหมือนกันเพราะว่าตังเรามีเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะงั้นเราก็ไปนอนก่อนเลยอันดับแรก นี่นะครับอ่ะก็มาเปิดมาก็เล่นเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคเราก็ทำการ อัพเตียง นะเขาบอกปะ อันนี้เหมือนจะเป็น ภาษา อังกฤษนั่นเองนะครับ อัพเตียงก่อนไป เขาบอกว่าให้อัพเป็นประตูเหล็กเวล2นั่นเองนะครับ แล้วก็อัพเป็นประตูเหล็กเวล2ไปนะครับผมทำตามภารกิจนี่ฮะ อย่ามานะ โอเค นี่ครับสำหรับเกมนี้ก็ ถ้าเล่นจบนะครับก็จะสามารถซื้อของได้นั่นเองนะต้องเล่นจบด่านหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่าด่านหนึ่งเขาก็จะสอนไปนี่ครับ ด่านหนึ่งก็จะสอนเฉยๆ ปราบเขาให้ แล้วก็เป็นเตียงเป็น ชับบี้ โอเคครับไป มาครับ100ว่ะ ปราบเขาให้ โอ้โหประตูเหล็กวิว5เลยเหรอโอเคไม่เป็นไรฮะ เราอัพเตียงมาเยอะละนะครับ ตู้เหล็ก เวล5โอเคฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับซื้อ ยุทโธปกรณ์แบบตึงๆก่อนนะครับ เพราะว่าตังเราเยอะมากๆ ปัง ปัง นี่ ยิงแบบไส้แตก โอเคนะครับ ยิงแบบไส้แตก เวล5เสร็จก็ ขอซื้อก่อนแล้วกัน ซื้อแบบรัวๆ โอ้โห อ่ะ ต่อไปนะ เราจะทำการนะครับ อัพเตียงนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ก็ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ เราอัพเตียงก่อน ลืมเลย ไม่รู้ว่าตู้ ATM มันช่วยอะไรนะตอนนี้ อ๋อ เวลาผีมามันจะอัพตังค์ให้ โอเค ต้องอยู่ใกล้ผีเท่านั้นด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน การอัพปืนดิ ปัง ปัง 800 โอเคครับ อัพ เป็น โอ้ พรีเมียมแบรนด์ อัพไป อัพได้ไหม เขาบอกให้เป็น Steel Door Level 3 โอเค มา ไปกันต่อ ผีมันอยู่ไหนแล้ว อ๋อ มันฆ่าไป2คนแล้วครับ ตอนนี้ อ่ะ ผมขออัพปืนก่อนแล้วกันนะครับ เอาให้มันทันสมัย ปัง นี่ ผมบอกเลยว่าแบบ ผีอาจจะตุยได้นะครับ เวล5แล้ว อัพ เอาเป็นตู้เกมมาอีกอันหนึ่ง ขอตู้เกมอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออก โอ้ จะเอาออกฮะ โอเค แล้วก็ ใส่เป็นตู้เกมครับ ไม่ใช่ อ๋อ ธนาคารมันใส่ได้แค่อันเดียวนี่หว่า ลืม มันใส่อะไรได้อีกเนี่ย แร่ไง อันนี้คือบวกเลือด บวกสกิล เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอัพเตียงก่อน เป็น premium bread water gun copper mine เราต้องซื้อ copper เนี่ยครับ ใกล้ละ นิดนึงสายฟ้านะครับรอสายฟ้า128ปรับcopper มาแล้ว copper มาแล้วครับแล้วก็เป็น steel door level 5นะครับ เลเวล5อีกนานเลยทีนี้ เราต้องเอาไปอัพอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ปรับอัปเกรดปรับนี่ เกรดก่อน นี่เครื่องเกมแบบหรูหราอลังการ ปั๊มตังครับจังหวะนี้ พออัพมามันก็จะเร็วขึ้นไง พอเร็วขึ้นเราก็ปั๊มตังได้เยอะขึ้นนะครับนี่เป็นสูตรเลยอันนี้คือสูตร จากทางร้าน เร็วขึ้นนะ โอ้ยกดผิดถอน ผมจะเอาไปซื้อ อันนี้ครับผมนี่ ปั๊มตังยาวๆอ่ะผมบอกเลย Steel Door ครับ Steel Door level 5ตอนนี้ยังไม่มีใครตุยนะเท่าไหร่ 4,000 เลยเหรอ เราลื้อก่อนครับโอ้ยกดผิดอีกละเดี๋ยวเราลื้อซื้อ copper โอเคเราทำการปั๊มตัง แบบยาวๆ โหไม่พอว่ะ อุ้ยกดผิดอีกละ โอเคเราใช้แค่3ตัวพอนะครับสำหรับ ปืนกล ที่เหลือ เอาที่ปั๊มตังมานะครับ ชิบโอ้ my god อุ้ยผีจะตุย เรียบร้อยมาดิ MVP นะครับผม ก็ประมาณนี้นี่นะครับผมสำหรับการ ใช้ ไอเทมนะครับเราสามารถซื้อได้ตรงนี้ นะครับอ๋อมันก็จะเป็นไอเทมให้เราซื้อ ในเกมนั่นเองนะครับผม ที่มันแบบว่า ปลดล็อกไว้นะครับเราก็จะสามารถซื้อได้นะครับ เคนี่ ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองเมื่อมีพวกนี้นะครับจะช่วยเรานั่นเอง อ่ะมาดูฮะ เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนตัว สามารถสุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะครับกาชา ตัวละครนั่นเองนะครับ ชิป แล้วก็ทำการเอามานี่นะเมื่อเราสุ่มเสร็จนะครับได้จิ๊กซอว์ครบแล้วนะครับผมเราก็แลกเป็นตัวละครประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นอีกสักตาหนึ่งกำลังมันเลยครับจังหวะนี้ กำลังลุกเลย เรียบร้อยโดนผีดักเกิดมันไม่ไปไหนเลยอ่ะ อะไรวะแพ้แบบงงๆอะ มันแบบผีมันไม่ไปไหนเลยแล้วแบบมาเคาะอยู่ห้องผมห้องเดียวอ่ะคืออะไรวะ แล้วแบบทีนี้มันก็อัพเตียงไม่ทันนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะเกมนี้นะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน 1.8.0 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังด้วยรักและ fuck you.